กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพทุกทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหรียญสะสมนะ ช่องเหรียญสะสมเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็ช่องเหรียญสะสมก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมเหรียญที่ระลึกนะครับผม นะครับที่ระลึกนะครับผมนะ นี่ครับเหรียญ อันนี้ สวยมากครับผม นะช่องเหรียญสะสมก็สะสมมา นานพอสมควรอยู่นะครับผมนะก็หลายปีแล้วครับผม ไปจ่ายตามที่ตลาดนะ ก็มี แม่ค้าทอนให้อะไรพวกนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับก็เพื่ออนาคตเพื่ออนาคตจะมีราคา ช่องเหรียญสะสมก็เก็บสะสมไว้นะครับผม นะถ้ามีราคาก็ อาจจะมีขายมั่งเนาะครับนะครับ ครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับผม ช่องเหรียญสะสมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมอาจจะสื่อสารภาษาเหรียญยังไม่เป็นนะครับผมนะครับอันนี้คือถ้าภาษาชาวบ้านเนาะอันนี้คือ ด้านหัวเนาะนะครับผม นะครับ แล้วก็กลับพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งเนาะ นะครับผม อันนี้คือ ธรรมดานะครับผมแต่ว่าสวยงามมากนะอันนี้คือด้านก้อยเนาะ นะครับผมอันนี้ก็ มี พระราชพิธีนะครับผมฉลอง สิริราชสมบัตินะ ครบ หกสิบปีนะครับผม นะครับวันที่เก้านะวันที่เก้ามิถุนายน สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้านะครับผมนะครับผมกล้องไม่ค่อยจับนะ ห้าสิบเก้านะครับผม นะครับ สวยงามมากครับผมอันนี้ เหรียญแรกนะครับผม อันนี้ก็เหรียญที่สอง เหรียญที่สองนะสวยงามมากเช่นกันนะครับผม นะครับ สวยจริงๆนะครับผม ตรงขอบนี่สวยงามมากนะ แล้วก็อันนี้ก็ขอบขอบเหรียญ ขอบเหรียญก็ปกตินะครับผม แล้วก็กลับมาพลิกกลับมาด้านด้านก้อยเนาะนะครับผม ด้านก้อยก็สวยงามมากนะครับผม เหมือนกันเนาะนะครับผม ครับ สวยงามมากนะครับ ถึงถึงเหรียญจะเก่าก็แต่ก็ยัง สวยเหมือนเดิมนะครับผม นะครับก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่สามนะเหรียญที่สามก็จะใหม่หน่อยหนึ่งนะครับผม นะครับผมเนี่ย อันนี้คือ โอ้ขอบสวยงามมากนะครับผม แล้วก็พลิกกลับมานะอันนี้ด้านก้อยนะนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ ก็เก็บสะสมไปไว้ เอาเก็บสะสมเอาไว้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ ครับผม เก็บสะสม ไว้เรื่อยๆนะครับผมนะเพื่ออนาคตถ้ามีราคาก็ อาจจะขายเนาะนะครับผมแต่ถ้าไม่มีราคาก็ไม่เป็นไรนะก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ครับผม สวยงามมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งให้ช่องเหรียญสะสมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับสวัสดีครับ